สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่กับผมครับแบงค์กบฏลูกหนังจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันครับดีใจกับสมาชิกในกลุ่มพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยเมื่อคืนครับแนวทางในกลุ่มบวกกันอีกแล้วทั้งตัวเต็งตัวสเต็ปและตัว วี ไอ พี บวกกันมาจะครบอาทิตย์แล้วนะครับย้ำครบอาทิตย์ที่เป็นแบบนี้พี่ๆท่านไหนครับที่เข้ามาชมแล้วแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ add ไลน์มาได้เลยครับที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก add มาแล้วทักหาผมได้เลยกลุ่มนี้เข้ากลุ่มฟรีนะครับและอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับวันนี้เหมือนเดิมครับผมคัดเน้นๆมาให้สี่คู่เป็นโปรแกรมบอลโลกทั้งหมดเริ่มที่คู่แรกครับทีมชาติกาน่าเจอกับทีมชาติอุรุกวัยสถิตินัดนี้พวกเขาเจอกันหนึ่งนัดผลออกมาที่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดนี้สำคัญมากครับกับทีมชาติอุรุกวัยพวกเขาต้องชนะสถานเดียวถึงจะมีโอกาสเข้ารอบกาน่าทัวร์นาเมนต์นี้ครับพวกเขาทำผลงานได้น่าประทับใจยิงประตูได้ทุกนัดแต่ก็เสียประตูทุกนัดเหมือนกันความพร้อมกาน่าวันนี้ครับพวกเขาไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บด้านแผนการเล่นครับจะใช้ line up เดิมจากนัดที่แล้วส่วนทางฝั่งทีมชาติอุรุกวัยครับพวกเขาไม่มีรายงานตัวผู้เล่นเจ็บเหมือนกัน แต่ที่น่าเป็นห่วงคือฟอร์มการเล่นพวกเขาดู ไม่มีทรงเลยและเล่นแบบสเปะสปะเชื่อใจยากไว้ใจไม่ได้เลยครับ ด้วยราคาที่ออกมาครับอุรุกวัยต่อครึ่งต้นเสาไฟฟ้าผมมองว่านี่คือราคาล้มโต๊ะดังนั้นครับแนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ผมเลือกเชียร์กาน่าซ่าแน่นอนคู่ที่สองครับไปที่ทีมชาติเกาหลีใต้เจอกับทีมชาติโปรตุเกสสถิติทั้งสองทีมที่เจอกันครับเจอกันแค่หนึ่งนัดและเป็นเกาหลีใต้ที่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้พูดกันตรงๆครับค่อนข้างกลัวทีมชาติโปรตุเกสที่จะเล่นแบบติดชึ่งเล่นทำหล่อต่อบอลกันเข้ารอบหลังเก็บหกแต้มเต็มยึดจ่าฝูงเท่ๆทางด้านเกาหลีใต้ครับอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากหลังมีแค่หนึ่งแต้มจากสองนัดมีโอกาสที่จะเสมอสูงมากถึงเกาหลีใต้ครับยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบแต่ดูทรง ทัพฝอยทองคงไม่ปวกเปียกเหมือนทีมอื่นๆแน่นอนและยิ่งราคาที่ออกมาครับโปรตุเกสต่อครึ่งต้นเสาไฟฟ้าผมมองว่าราคานี้กัดฟันสู้ได้ดังนั้นครับแนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ผมเลือกเชียร์โปรตุเกสเตรียมรับทรัพย์มาต่อกันที่คู่ที่สามครับระหว่างเซอร์เบียเจอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์สถิติทั้งสองทีมเจอกันแค่หนึ่งนัด แล้วเป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับที่ชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ขุนพลชาวเซิร์ฟไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บคาดว่าจะจัดเต็มทั้งแดนกลางแดนหน้า ส่วนฝั่งสวิตครับก็พร้อมสุดๆไม่มีรายงานตัวผู้เล่นเจ็บเหมือนกันพวกเขาน่าจะจัดชุดที่ดีลงสนามมองว่าเกมนี้ครับเซอร์เบียดูทรงดีกว่าไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นหรือตัวผู้เล่นบอกได้เลยมีเฮเพราะเอาจริงๆครับสวิตเซอร์แลนด์ฟอร์ม drop ไปเยอะ นักเตะตัวหลักส่วนใหญ่ก็เข้าสู่วัยชรา ยิ่งราคาที่เปิดออกมาครับ ใครก็ได้แบบนี้ ผมมองว่าราคานี้ ราคาแดกโต๊ะครับ ดังนั้นแนวทางเล่มโต๊ะ คู่นี้ผมเลือกเชียร์เซอร์เบียฟันธง คู่สุดท้ายของคลิปนี้ครับ ไปที่แคเมรูนเจอกับบราซิล สถิติคู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นบราซิลครับ เหนือกว่าเยอะ พวกเขาชนะไปถึง สี่ แพ้ หนึ่ง ทัศนะเกมนี้หมอผีแคเมรูนครับ คงต้องพึ่งทั้งฝีเท้าและไสยศาสตร์ เพราะทางเดียวที่พวกเขาจะเข้ารอบได้ก็คือ เกมนี้ต้องชนะบราซิลมากกว่า สอง ประตูขึ้นไป และต้องลุ้นให้สวิตเซอร์แลนด์เสมอกับเซอร์เบียอีกด้วย ซึ่งบอกได้เลยครับ ยากจัดๆ ทางด้านทัพแซมบ้าที่การันตีการเข้ารอบแล้ว น่าจะตัวผู้เล่นแทบทั้งหมดครับ ซึ่งอาจจะทำให้คุณภาพลดลงไปไม่น้อย ดูทรงเกมนี้น่าจะสูสี และยิ่งที่ราคาเปิดออกมาครับบราซิลต่อ หนึ่ง ต้นกว่าๆ ผมมองว่าราคานี้รับตังค์ได้ ดังนั้นครับแนวทางล้มโต๊ะคู่นี้ผมเลือกเชียร์หมอผีแคเมรูน ปูทางรับตังค์ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครับ ให้กับทีมงานและตัวผมเอง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ